เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาพบกับ Over Top Up ร้านเติมเกมที่ผมไว้วางใจ เรียกว่าสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเปิดมานานจดบริษัทชัดเจน ก็พลาดไม่ได้ เพราะว่าถูกกว่าเติมเองมากๆนะครับ ถ้าใครสนใจทักลิงก์ด้านล่างได้เลย บอกว่ามาจากผมเผื่อเขาลดให้ ขอให้สนุกกับการเล่นเกมนะครับ
เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับพวกผมกันซีลอตและ Black Clover Mobile นะครับ วันนี้ จะมาสอนทำบิวเผื่อบางคนเบื่อนะครับสำหรับ Julius Nova Chrono สายไม่มี speed ซึ่ง โอ้เสียงดังเสียงดัง ซึ่งก่อนที่ผมจะมาทำคลิปนี้เนี่ย ผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมแอบเล่นนะครับในช่วงของ สาม วันสุดท้ายใน พี วี พี เพื่อจะมาเอ่อ ทดสอบอะไรบางอย่างนะ แบบ คือตอนเนี้ยใน พี วี พี rank ระดับ top เนี่ย มันเล่นจูเลียสถึกกันเยอะนะ แล้วมันตีไม่ค่อยเข้า ผมก็เลยเล่นอย่างนี้ ผมก็หมายถึงว่าผมก็เล่นถึกอยู่เหมือนกันนะ คือ defense ผมก็ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน แล้วก็ ผมน่ะใส่เป็นเซตป้องกันดาวหนึ่งคู่ เซต speed เนี่ยไม่ได้ใส่แล้ว นั่นก็เป็นที่มาของคลิปวิดีโอในวันนี้นั่นเองนะครับ ก็คือ จูเลียสโนวาโคโนสาย ไม่มี speed เล่นได้เปล่านะครับใน พี วี พี นะ คำตอบก็คือว่าเล่นได้นะครับ แล้วก็ตีคนก็ยังถือว่าได้ลุ้นแต่ว่าสายนี้มีข้อเสียข้อดียังไง เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันนะครับอ่ะ มาถึงพาดูจูเลียสก่อนแน่นอนว่าผมไม่ได้อัปเดตจูเลียสนานแล้วนะครับอืม skill เนี่ยแน่นอนว่าครบหมดแล้วการ์ดผมเนี่ยสี่ดาวนะ ก็ยังไม่ได้ห้าดาวอะไร ถ้าห้าดาวจะแรงกว่านี้อีก ก็ไม่ได้ห้าดาวนะก็สี่ดาวแล้วก็ skill เนี่ยอัพเต็มหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษาเห็นไหมเลเวลห้ากล้องมันบังใช่ไหม ulti skill สอง skill หนึ่งเนี่ยอัพเต็มหมดนะครับจำเป็นต้องมีการนะทุกคนถ้า พี วี พี เนี่ยเห็นไหมครับ ว่าเราเนี่ยจะทำให้สูญเสียความคล่องตัวเนี่ยไปถึงโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันแรงนะครับ มันมันทำให้ข้าม turn ฝ่ายตรงข้ามเล่นไม่ได้นะ ตีธรรมดาแรง ulti แรงแถมข้าม turn ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับ การ์ดก็เพิ่ม damage กันแบบว่าตึงๆเนี่ยตึงๆเลเวลห้าเนี่ย เลเวลหกเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะสุดในเกมตอนนี้นะครับสำหรับการ์ดนาจูเรียสนะครับ อ่ะพรสวรรค์ก็เหมือนรีวิวไปแล้วนะครับ ห้าดาวนะซึ่งจูเลียสถามว่าต้องห้าดาวไหมยิ่งมันมีดาวเยอะมันก็จะยิ่งโอกาสคีเยอะนะครับแล้วก็ speed มันจะเพิ่ม ทำให้คนมากมายเนี่ยหันไปเล่นจูเลียสที่มี speed นะครับและเล่นก่อน แต่ว่าคราวนี้เวลา พี วี พี เนี่ยตอนตีเนี่ยบางทีเราไม่อยากเล่น speed เนี่ยผมก็เลยขุดของชุดนี้ขึ้นมาอ่าแน่นอนว่าในระดับ top เนี่ย พี วี พี เนี่ยต้องมีคู่นี้ก็คือป้องกันดาว เพราะไม่งั้นมันไม่ถึกนะครับ มันจะบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในในเอ่อในสนามด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีอืม แล้วก็เอ่อไอ้ damage แดงเนี่ยถามว่าจำเป็นไหมโจมตีสองค่า ผมว่าจำเป็นนะ เพราะว่าเอ่อ damage ของ skill จูเลียที่ให้ดูเมื่อกี้มันคิดจากทั้งเห็นไหม เอ็ม เอ ที เค แล้วก็ เอ ที เค ก็ถ้ามีอันนี้มันก็บวกสองค่ามันคุ้มอ่ะมันคุ้มพูดง่ายๆอืม แล้วก็อันที่ผมเอาออกก็คือ speed ใช่ไหมผมใส่นี่เลย ใส่สาย cri dam นะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ก็แรงสะใจดีนะครับ แล้วก็ ที่เหลือผมใส่ป้องกันหมดเลย มีแค่ชิ้นนี้ที่เป็น Attack นะครับ ที่เหลือเป็นแบบ Defense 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 หมดเลยนะ แล้วก็ มี set speed ที่อันเก่าอยู่ไม่ได้เอาออกนะ แต่ว่าจูเลียสมันจะเล่นช้าแล้วมันจะเป็นอะไรไหม เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปตีเล่นให้ดูเทคนิคว่า มันจะเล่นยังไงพี่ speed ไม่มี มีข้อแม้ว่าคุณต้องมีวิลเลียมนะ ถ้าคนดูเป็นผู้เล่นใหม่ไม่มีวิลเลียมผมไม่แนะนำให้เล่นนะครับ เออ อ่ะ ประดับเนี่ยสองอันเนี่ยเป็น defense นะ ประดับเป็น defense แล้วก็ ทั้งสองอันเลย คือผมไม่มีประดับม่วง defense ผมก็ดูสิผมแลกประดับ เอ็ม เอ ที เค มาผมยังต้องถอดเลยอะคือถ้าใส่อะ defense ผมหายไปเหลือ หมื่นห้าพัน มันเสียวไง มันเสียวแตกแต่ว่า damage อะสูงดีนะ สูงดี แต่ผมไม่กล้านะ ผมไม่กล้าใส่ แต่เดี๋ยวผมใส่ให้ดูก็ได้วันนี้ แต่อันเนี้ย option รองผมตึงนะ เห็นไหม ประดับแดงผมเนี่ย off attack เปอร์เซ็นต์ defense เปอร์เซ็นต์นะครับ defense มันไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลย อันเนี้ย แต่อันเนี้ยมันมี defense สิบเปอร์เซ็นต์ก็ถามว่าใส่ได้ไหมก็ใส่ได้นะครับ ใส่ได้อาจจะใส่ให้ดูแล้วกัน นะ defense หมื่นห้าพัน มันนิ่มไปนิดนึงนะ จูเลียสถ้าว่ากันตามตรง แต่ว่าเดี๋ยวเล่นเซตนี้ให้ดูก็ได้ครับ จะได้เห็นคลิแรงๆแล้วกัน อ่ะ แต่ว่าผมเล่นผมก็ใส่สลับสองอันนี้แหละนะครับ แล้วก็ option เนี่ยพยายามให้เป็น cri res อันนี้ cri res ผมแค่ สี่สิบ มันน้อยไปนิดนึง เพราะว่ามันไม่ใช่เซตจริงผมนะ ผมใช้เล่น สาม วันสุดท้ายเอาหนุกอะนะ ผมเบื่อเล่น speed เนี่ยผมอยากลองเล่นทีหลังดูบ้าง แต่มันมีข้อแม้นะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู ติดไว้ก่อนนะ อย่าเพิ่งสรุปนะ เดี๋ยวไปดูท้ายคลิปตอนตีให้ดู ที่ดีที่มีแน่ๆคือต้องมี cri rate นะครับ แล้วก็ cri res หรือ cri dam ก็ได้ ก็ส่วนใหญ่ก็เป็น cri rate cri res นะครับ option อื่นก็แล้วแต่ให้มันมีไว้ก่อน นะ เนี่ย cri rate cri dam ก็ได้ แต่จริงๆอ่ะ cri res ดีกว่าใน พี วี พี นะครับ เนี่ย cri dam cri rate cri rate นะครับ แล้วก็ cri rate cri res ป้องกันนะครับ เห็นไหมผมเนี่ยน้อยไปนิดนึง จริงๆชิ้นนี้ ชิ้นนี้ ชิ้นนี้เนี่ยต้องมี cri res ประมาณอย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะรวมแล้วก็จะเป็น หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแปลว่า op ผมยังไม่สวยนั่นเองนะครับ ผมก็เลยเนี่ยต้องใส่ป้องกันไปครับ ถ้าผมไม่ใส่ป้องกันไปเนี่ย มันทำให้ผมอะโอ้โหมีปัญหาแน่นอนนะครับมีปัญหาแน่นอนเพราะว่า คือ defense มันจะน้อยแล้วก็โดนคีทีก็จะแตกนะครับอืมต้องใส่เพิ่มไปนะครับแต่โอเค เล่นได้นะครับเล่นได้ถ้าอยากเล่นก็ลองดูนะครับ ไม่มีอยู่นี้ถูกนะ ทีนี้ปะไปดูกันว่าแล้วมันเล่นยังไงนะครับตอนนี้ พี วี พี มันปิดอยู่ผมเข้าไม่ได้เพราะว่ามันเพิ่งคัดอาทิตย์แรกเสร็จเดี๋ยวรอคัดเสร็จเดี๋ยวผมเข้าไปเล่นให้ดูนะครับตัดไปเลยฟึบ เอาละครับก็ตีสี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะมันก็จะเข้า พี วี พี ได้แล้วนะครับมาไปดูกันนะครับว่าจูเลียสเป็นยังไงอันนี้อ๋ออันนี้คือ ลำดับรายสัปดาห์เราก็จะได้ของตามนี้เลยนะก็จะมีพวกที่อัพ skill นะครับแล้วก็เพชรอะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับคนที่เล่นลีกสูงสุดนะซึ่ง เอ่อ นี่หอคอยกิตติยศ อ่าผมได้ที่สองมานะครับในช่วงของอาทิตย์อาทิตย์ที่ผ่านมานะก็ โอ้เยี่ยวเหนียวมาก <laughs> ต้องขอบคุณเพื่อนบอยที่ช่วยแบบช่วยกันซัดโอ้โหเกือบไม่ไหวนะครับ อ่ะแล้วก็ตอนนี้โอ้โหคนดองไม้ไปเล่นกันเต็มเลยนะเรามาดูกันนะครับว่าเดี๋ยว ตอนนี้พลังผมเท่าไหร่อ่ะ ผมจะใช้อ่าผมจะใช้ใครบ้างมาดูก่อนผมใช้เป็นนะ อ่าจูเลียส วิลเลียม charmy แล้วก็เป็นในส่วนของนะเปิดเสียงให้หน่อยเพื่อความเร้าใจ แล้วก็เป็นในส่วนแอสตานะครับ มันต้องมี charmy แล้วก็มีวิลเลียมหรือมีวิลเลียมต้องมีอ่ะไม่งั้นไม่ไหวนะครับ อ่ะเรามา refresh ก่อน เอาคนที่พลังเออประมาณนี้ ให้มันไม่น้อยเกินไปนะครับ โอเค อ่าอันนี้เราเจอกับจูเลียสวิลเลียมแล้วก็อ่า มาสเหรอ ซึ่งเอ่อ ก็ได้อยู่ครับ อืมได้อยู่จูเลียสที่พลังไม่ถึง เจ็ดหมื่น เนี่ยมีสิทธิ์เป็นจูเลียสนิ่มนะครับหรือว่าจูเลียสที่ไม่ค่อยเนี่ยถ้าทุกคนตี พี วี พี แล้วเจอแบบนี้นะ เห็นไหมว่าถ้าจูเลียสที่มีความถึกหน่อยอ่ะจะพลังเกิน เจ็ดหมื่น แล้วนะครับยังต่ำๆเลยนะ อันเนี้ย พลัง หกหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยมีโอกาสที่เป็นจูเลียสนิ่มสูงผมก็จะตีคนนี้สาธิตให้ดูก็แล้วกันนะครับอืมไป มาเรามาดูกัน ถ้าเราเจอจูเลียสเนี่ยจูเลียสผมไม่มี speed ใช่ไหมผมจะใช้วิลเลียมเป็นตัวสั่งการอืม ฝั่งเขาผสานจูเลียสมาใส่แอสตาผมนะครับซึ่งอันตรายมากนะจริงๆผมต้องเอาวิลเลียมไปไว้หน้าอืม อ่ะทีนี้ผมจูเลียสผมจะเล่นก่อนเขาแม้ว่าผมจะไม่มี speed เพราะอะไรกันนะ จูเลียสเขาใส่ speed อ๋อใส่จอเกาะจูเลียสเขาดันไม่ใส่ speed มาเหมือนกันอุ้ยถ้าอย่างนี้น่ากลัวจัดเลยเวลาเราเล่นเล่นยังไงรู้ไหมเราก็จะ boost จูเลียสครับเราดูของคู่ต่อสู้ได้นะทุกคนรู้หรือเปล่า ถ้า boost จูเลียสผมได้เล่นก่อนแน่ๆถูกไหม แล้วเนี่ย เขาไม่ใส่ defense สักชิ้นอะ ใส่ attack หมดเลยอย่างเงี้ยถ้าทุกคนปล่อยเขาเล่นเนี่ย ทุกคนจะมีสิทธิ์แตก ผม ulti เขาตายอยู่แล้วครับเพราะว่าเขาไม่ใส่ป้องกันเลย ไม่มีทางรอดครับ เห็นไหมเป็นแสนเสร็จผม skill สองไม่ให้เขาเล่นต่อเลยครับนี่ ทำไมถึงต้องมีการ์ด จูเลียสเนี่ยเนี้ยไม่เหมาะกับ พี วี พี ระดับ top นะเพราะว่ามันนิ่มเกินไปนะทุกคนเสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหมวิลเลียมเนี่ยมันจะเป็นตัว boost ให้จูเลียสเล่นได้ แต่ถ้าหากว่า เดี๋ยวผมตีให้ดูสองเกม ถ้ามีวิธีการเล่นอีกแบบหนึ่งด้วยแต่มาดูเกมนี้ก่อนนะครับ อ่ะ แอสตาปั่นเพิ่ม defense ได้ผม ผมดูว่าเขามี heal ไหมเขาไม่มีตัว heal เลย ผมก็จะใช้แอสตาปั่นปกติอามี่ใช้ skill สองก่อนเพราะว่ามันเพิ่มกันคิอืม แล้วก็เพิ่ม heal ด้วย นะครับทางไม้เขา stun มั่วมาเราไม่โดนนะโดนวิลเลียมมึนไปคนเดียวแอสตาเราปั่นเพิ่มเกราะอ่าเพิ่มเกราะเพื่อความอุ่นใจ หลังจากนั้น เราก็ค่อยๆเก็บไปครับวิลเลียมเรามึนจูเลียสเราแรงใช่ไหมเราก็ ค่อยๆตีไปนะแต่มันไม่แรงเพราะว่าอัตตาเขาเพิ่งปั่นเพิ่มเกราะไป charmy เราก็ อ่าใช้ ulti ไปเลยนะครับไม่ต้องไปคิดมาก ยังไงจูเลียสขอตายแล้วเนี่ยเราก็รอดแหละนะครับขอมาประสานแอสตาเราแต่แอสตาเราถึกไงใช่ไหม อืมเนี่ยเราก็เล่นไปตามเกมครับเล่นไปตามเกมแอสตาเราก็ ตีวิลเลียมให้ตายก่อนก็ได้จะไม่มีคนมุมมุมมา stun เรานะครับอ่าวิลเลียม boost ได้แต่ว่าผมเนี่ยเห็นว่าคนเขาเหลือน้อยแล้วผมจะตีเพื่อลุ้นติดต้นไม้ไปนี้ ให้แอสตาเนี่ยไม่ได้เพิ่มเกราะในอนาคตนั่นเองนะครับก็เลยเล่นแบบนี้ส่วนจูเลียสเราก็ ตีอะไรก็ตีไปครับอืม อ่า charmy heal ได้ก็ heal ไปนะครับมีวิธีการเล่นก็ประมาณนี้แหละจูเลียส เสร็จแล้วคราวนี้ ผม boost จูเลียสละเพราะว่า แอสตายังติดต้นไม้อยู่นะ เพื่อเพิ่มความแรงเห็นไหมแอสตาไม่ได้ buff ต่อผมก็ไปตีวิลเลียมให้ตายตายไปก่อนวิลเลียมเขาถึกนะเดี๋ยวผมขอดูของหน่อย ใส่ defense หนึ่ง speed สองอ่ะแอสตาเราได้ปั่นก็ปั่นไป เพิ่มเกราะไปเรื่อยๆนะครับ แต่แล้วเนี่ยเขาตีเนี่ยเห็นไหมเขาตีมาติดต้นไม้เราเนี่ยมันจะเสียเวลาครับ แต่ว่าผมเนี่ยก็จะรีบเก็บวิลเลียมเขาไปก่อนแต่จริงๆแล้วเนี่ยไปด้วย skill สองได้อย่างเงี้ย ให้มาร์ทไม่ต้องเล่นนี่ นะแล้วก็วิลเลียมตายส่วนวิลเลียมผมลุ้นนะครับลุ้นให้เขาติดต้นไม้ อ่าไม่ติด charmy ผมเล่นไม่ได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ย ผมจะใช้แอสตา stun เขาก็จากการผสานนะแต่ว่า ดันไปติดต้นไม้ซะอดเลยนะครับแต่ถามว่าเป็นไรไหมก็เนี่ยเราก็ใช้วิลเลียมตีลุ้นต้นไม้ไปเรื่อยๆไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเรายังมีเวลา turn สามสี่ตีมาร์ทอะไรไปก่อนนะครับแล้ว charmy ก็จะค่อยๆเล่นไปนะครับยูอะไรไป พี วี พี มันไม่ยากนะครับทุกคนถ้า เอ่อยังไม่ไปถึง top สิบน่ะเล่นง่ายอยู่ครับเกมนี้ อ่าตาแอสตาแล้ว turn จะสี่สิบละแอสตาเขา ulti มาจูเลียสเราไม่ล่วงนะแต่ว่าอืมแอบตึงอยู่ ทีนี้เนี่ยผมก็จะเล่นพลิกนิดนึงละ ทรงนี้เนี่ยผมจะเอาแอสตาเนี่ย stun เห็นไหมแอสตาเขาเนี่ย defense เหลือแค่ turn เดียวแล้ว คือเดี๋ยวเขาจะไม่มีเกาะแล้วนะ เราอ่ะก็ stun เลยนี่ประสาน charmy stun ปึ้ง แล้วเราก็เล่นกันไปตามเนื้อผ้าครับ ตีแล้วก็ตีเขาจะเข้าแอนตุ้ง anti magic ก็ช่างเขาครับ เพราะว่าเราอ่ะ stun เขาไว้แล้วครับ เออ stun เขาไว้แล้ว เราก็หวานๆเนี่ยจูเลียสเราแรงใช่ไหมเรา ประสานเข้าไปนี่ตายแล้วนะครับ นะ คือจูเลียสที่มันไม่มี speed เนี่ยมันจะได้มาด้วยซึ่ง damage เนี่ยพอมันมี damage ปุ๊บเนี่ย มันก็เล่นจังหวะเอา แต่มันจะไม่เร็วมันจะไม่สะใจนะเนี่ยกว่าผมจะจบก็ turn ห้าสิบหกสิบนะครับ เอออ่ะเรามาดูต่อนะเรามาดูต่อ คนต่อไปเนี่ยพลังสองแสนสี่ผมจะไม่ตีให้ดูนะ มันไม่ได้อะไร ทุกคนก็ไม่ได้อะไร พลังเยอะๆหน่อยขอดูซิ อันนี้ จูเลียสหกหมื่นห้าเองอ่ะมันตายอยู่แล้ว เออ เอางี้ตีให้ดูแต่ว่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนวิธีการเล่นให้ให้ให้ทุกคนเอาไปซ้อมนะครับป่ะตีให้ดู คือตอนนี้มัน re-rank มาไงมันก็พลังแบบว่าโอ้ หลากหลายคะกันนี่เขามีฮิวอ่ะแบบนี้ ผมโชว์ให้ดูว่าถ้าจูเลียสผมมี speed แต่ว่า charmy ผมเนี่ยผมใส่ set speed มาหนึ่งคู่ ผมก็เลยจะเล่นวิธีแบบใหม่ก็คือผมใช้วิลเลียม boost charmy ผมเชื่อว่าผู้เล่นเนี่ยหลายๆคนน้องๆเนี่ยไม่ได้เล่นแบบนี้เห็นไหมชาร์ลอตเขาจะพับดับ buff damage จูเลียสเขาจะแรงแต่จูเลียสเขาเนี่ย ต่อให้ใส่ set speed มาหนึ่งคู่เนี่ยเห็นไหมนี่ คนนี้จูเลียสใส่ set speed นะผมเล่นอีกแบบหนึ่งให้ดู เขาก็ไม่แซง charmy ผมที่ใส่ set speed เห็นไหมครับ charmy ผมใส่ speed คู่หนึ่งป้องกันดาวคู่หนึ่งแล้วก็เลือดดาวคู่หนึ่งนะทุกคนไปลองใส่กันดูได้นะครับเออ charmy ผมรีบเพิ่มเกาะก่อนเลยเจอจูเลียสตึงเราก็ แอบเพิ่มเกาะก่อนนี่จูเลียส buff damage มาแล้วเห็นไหม ไม่เข้า ไม่เข้าเพราะอะไร เพราะว่าเราเนี่ย เตรียมการมาแล้วนะครับเราป้องกันมาโดยการที่เราใช้เรารีบ boost speed ให้ charmy มาป้องกันก่อน ทีนี้เราไม่รู้ว่าจูเลียสเขานิ่มแค่ไหนเราลองตียับดูปึ๊บโอ้โห นิ่มมากนะอันนี้คือเล่นให้ดูแบบระวังไงจริงๆแล้วผม ulti ซีซัวเข้าไปจูเลียสหกหมื่นห้าจูเลียสผมเจ็ดหมื่นสามผมรู้อยู่แล้วว่ามันแรงนะครับแต่ผมเล่นให้ทุกคนดูว่าถ้าเป็นทุกคนเนี่ยควรจะเล่นระวังยังไงอ่ะ พอมาถึงตรงนี้ charmy เรา ulti เนี่ยทำให้เพิ่ม defense เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเราก็ ไม่จะต้องหมุนอะไรเราก็ตีจูเลียสแอสตา skill หนึ่งเนี่ยมันทำให้ไม่มีการฟื้นฟู charmy เขาก็ฮิวไม่ได้ครับแล้วก็ตีไป จูเลียสเขาไม่โดนฮิวละ ทีนี้เราก็เล่นอะไรก็เล่นนะผมชอบตีให้แต่แอสตาติดต้นไม้มันจะได้ไม่ต้องเพิ่ม def นะครับ อ่ะแล้วก็ตีเพิ่มเกจชาบง charmy ผมยังไม่ได้ใช้ ulti อะไรเลยเนี่ยอ่ะให้จูเลียสเขา ulti นะเราปะเราใช้ charmy อันเพิ่มเกราะไปแล้วอ่ะมันก็หวานๆแล้วทุกคนเนี่ยไม่เป็นไรครับ นะค่อยๆเล่นทุกคนเช็ดนี่มันเล่นช้าถ้าอยากจะเล่นจูเลียส speed เต่าแบบผมนะ ให้ให้เล่นช้าครับอย่าอย่าอย่ารีบร้อนเล่นค่อยๆเล่นปล่อยเขาเลยเขาจะทำอะไรจะปาดจะฟันจะอะไรเราใส่เกราะก่อน นะอ่ะพอมาถึงตานี้วิลเลียมเรา boost จูเลียสเพิ่มความแรงถูกไหมเพิ่มความแรงหน่อย เสร็จแล้ว เราก็ใช้ skill สองให้กระจายไปโดนจูเลียสเพราะว่าจูเลียสเราโดนเขาโดนเราตัดเลือดเอาไว้แล้วแล้วก็ใช้เลย ปึ๊บ เลือดลดไม่เยอะเลยเพราะ defense เยอะแล้วแอสตาผมมึน ก็ ทำอะไรไม่ได้นะครับทำอะไรไม่ได้ รอไปจูเลียสตีมาแอสตาผมไม่เป็นไร charmy ตีตัวที่แพ้ทางก็คือแอสตาเพื่อเพิ่มเกจเอาไว้ประสานอะไรในอนาคตนะครับ ก็พยายามดูดีๆนะครับอ่ะเนี่ยตีไม่ได้ก็ไม่ต้องตี มัน buff ถึกกันหมดเราเล่นช้าเองเราก็ต้องเล่นแบบนี้ พอมาถึง turn ยี่สิบสี่ จูเลียสเขาเริ่มไม่มีพลังป้องกันละถ้าทรงเนี้ยนะผมเนี่ยจะลองเพราะผมจะใกล้จะเห็นนะดูทางขวาผมใกล้จะได้แอสตามาเล่นซึ่ง แอสตาเขาอาจมีโอกาสปั่น เพิ่มเกราะแต่เดี๋ยวแอสตาเราจะตัดเลือดเขาเราลองดู มับเข้าให้ เกือบตายนะครับจริงอยู่ว่าเขาจะมีฮิว แต่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยใช้แอสตาเนี่ยฟันเข้าไปที่จูเลียส ใช่ไหมฟันเข้าไปที่จูเลียสเนี่ย จูเลียสเขาจะฮิวไม่ได้ต่อนะครับ นี่ฟันเข้าไปปึ๊บ จูเลียสเขาไม่ตาย นะแล้วเดี๋ยวเขาปั่นต่อไม่ได้เราก็เอาวิลเลียม boost จูเลียสเราขึ้นมาเล่นละ อันนี้ไม่ต้องเสียดาย อันนี้ถ้าเขาเป็นคนที่จูเลียสตึงกว่านี้เลือดมันจะเยอะกว่านี้แต่ทุกคนเนี่ยจะ ulti เพื่อที่จะปิดชีพจูเลียสได้เหมือนกันเพราะเรา boost ใช้วิลเลียม boost ไม่ต้องเสียดายนะเลือดน้อยก็ตีไปเสร็จแล้ว turn สามสิบเนี่ย อ่านดูดีๆ turn สามสิบเนี่ยมันเพิ่มความเสียหายแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ turn ยี่สิบแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ turn สามสิบแรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ turn สามสิบเนี่ยมั่นใจเลยว่า damage เนี่ยรุนแรงแน่นอนก็จัดเลยทุกคนผมก็จะใช้ skill สองเนี่ยผมว่าจูเลียสน่าจะตายผม skill สองใส่แอสตาข้าม turn จูเลียสตาย เราก็มาเล่นตามสะดวกละ ทีนี้ เห็นไหม ถ้าเพื่อถ้าเพื่อเป็นคนพลังเยอะๆเนี่ยทุกคนก็ เลือดเขาก็อาจจะเหลือเยอะกว่านี้แต่ ulti จะตายอยู่ดีครับทุกคนดู turn ดีๆนึกออกไหม อ่ะตามี่เราก็ ตีดูเชิงไปเรื่อยๆผมไม่ปั่นผมตีตัดเลือดดูเชิงไปนะครับดู เอ่อ ตัดเลือด charmy ไม่ให้ฮิวนะครับเราไม่รีบร้อนอะไรแล้ววิลเลียมเนี่ยตีตีแอสตาไปเรื่อยๆให้ลุ้นต้นไม้เนี่ยผมตีมาต้องนานเพิ่งติดก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ไปเก็บ charmy ก่อน charmy heal ไม่ได้ถูกไหม heal จาก passive ไม่ได้ heal ได้แต่จาก skill ติดตัว เพราะว่าเรา ได้ทำการ จัดการเรียบร้อยแล้วนะครับเรา boost จูเลียสให้มันแรง แล้ว charmy เราเนี่ย ก็เอ่อฮิวธรรมดาไปก่อน เราโดนตัดฮิวเหมือนกันนะครับ ให้จูเลียสได้เล่นก่อน อันนี้คือ จูเลียสเราน่าจะเก็บ charmy ได้เราก็ปั่นเพิ่มป้องกัน safe safe ไปก็ได้นะครับเออจูเลียสเราตีธรรมดาไปนี่ charmy ตายปุ๊บเราก็มาดูว่าเฮ้ยเจอแอสตามันจะยังไงดี ให้แอสตาเขาเล่นไปก่อน แล้วเรามาวัดดวงกัน ก็คือ จูเลียสเราก็ตีไปเพื่อเพิ่มเกรด ulti เนาะให้เลือดเราลดไปวิลเลียมเราตีลุมต้นไม้ไปครับ ปั๊บเข้าไปไม่ติดไม่เป็นไร ลุ้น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  charmy เราก็ ตีธรรมดาก่อนอ่ะตีธรรมดาก่อน แล้วก็ดูท่าทีแอสตาเลือดลดเท่าไหร่อ่ะลดประมาณนี้ผสาน stun เลย อย่าให้มัน anti เล่นได้ นะ แอสตาผสาน charmy มึนไป ตัวฮิวไม่มีแล้วอ่ะ turn ห้าสิบทุกคน turn ห้าสิบเลือดมันจะเด้งปึ๊บปึ๊บปึ๊บลงทีละห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะ เดี๋ยวแอสตามันก็เจ็บหนักนะครับอ่ะพอมาถึงวิลเลียมเราเราไม่ต้องรีบอะไรมากไป boost จูเลียเพิ่ม damage กันยังได้แอสตาก็เลือดลดไปเนี่ยลดไปลดไป ตีใช้อัน skill สองก็ฉลับให้มันไปโดนไอ้ชาร์ลอตด้วยก็ปล่อยแอสตาก็มึนไปมึนไปพอหายมึนเสร็จ เราก็ตีต่อไม่มีอะไรนะครับตีต่อ แอตตาแล้วก็จะปั่นจะอะไรก็แล้วแต่สะดวกมันก็ง่ายแล้วครับพอ turn ห้าสิบข้อดีของการเล่นจูเลียสสายช้าเล่นนานแต่ว่าเล่นชัวร์ นะครับก็ปิดไปเห็นไหม มันไม่ได้มีผิดมีถูกนะทุกคนของอ่ะบางทีมันอาจจะมาจากตำราแต่ว่าเราก็สามารถพลิกแพลงได้ครับแต่เราก็ต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นแล้วด้วยถูกไหมฮะจะไปเล่นแบบเดิมก็เดี๋ยวมันก็จะไม่ work นะทุกคนเลือกเอาเลยจะ boost charmy จะ boost แอสตาแต่ boost charmy ดีกว่าเพราะว่า boost charmy เนี่ยมัน เอ่อ มันมีโอกาสที่จะ skill ulti ได้ถ้าโดน skill ใบของเอ่อเซตฟ้าล้วนหรือว่าจูเลียใช้ skill สองมาใบ skill สองเราก็ใช้งาน ulti ช่วยได้แต่ถ้าไป boost แอสตาเนี่ยแอสตาปั่นไม่ได้นะโดนใบ skill สองหรือว่าโดนจูเลียแจกเม็ดอะนะมันแบบโดนข้าม turn อีกอะไรอีกก็ boost charmy แต่ต้องใส่เซตผมเปิดเซต charmy ให้ดูก่อนจาก charmy ผมจะใส่เป็นแบบนี้ครับ
ここはこのチャーミーの出番だね。
นี่ ก็เป็นแนวเลือดแนวนอนนะไม่ใช่แนวตั้งนะคือใส่เป็นแนวนอน เน้นเปอร์เซ็นต์เลือดอะแล้วก็เป็นเซตเลือดคู่หนึ่งเซต speed คู่หนึ่งเซตติดดาวแบบป้องกันคู่หนึ่งก็เลือดก็ประมาณให้มันสักแสนสองแสนสามขึ้นก็เป็นใช้ได้นะครับเอออ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ของ อันมีเก่งจริงก็ไปลองเล่นดูนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่า จะชอบแล้วก็ได้เป็นไอเดียในการทำไอเทมแก้เบื่อนะครับสำหรับเอ่อ Black Clover Mobile ก็ลาไปเท่านี้ยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับ
あの日描いた僕が僕であるために、いつの日かページの続きが今日君という希望という。